E-Sport ไม่ใช่แค่เกม แต่เป็นวัฒนธรรมใหม่ที่สร้างโอกาส สร้างอาชีพให้กับผู้คนในยุคนี้ รวมถึงยังเป็นส่วนที่ช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลอีกด้วย กว่าจะมาเป็นกีฬา E-Sport อย่างทุกวันนี้ เราขอพาย้อนไปดูตั้งแต่จุดเริ่มต้นด้วยกัน การแข่งขัน E-Sport เกิดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ที่มหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด กับเกมที่มีชื่อว่า Space War ที่มีรางวัลคือการได้เป็นสมาชิกนิตยสาร Rolling Stone ฟรีเป็นเวลาหนึ่งปีให้กับผู้ชนะ การแข่งขันยังคงเป็นหัวใจหลักของ E-Sport จากเกมยุคแรกสู่การแข่งขันระดับโลกอย่าง The International The League of Legends World Championships หรือ Asian Games วันนี้ E-Sport ไม่ใช่แค่ความบันเทิง แต่เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้ผู้ที่ชื่นชอบการเล่นเกม ได้ก้าวไปสู่ระดับมืออาชีพได้ E-Sport เติบโตขึ้นพร้อมกับเทคโนโลยีอย่างอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ห้า จี หรือ เอ ไอ รวมไปถึง Cloud Gaming ต่างๆ ที่ช่วยให้การแข่งขันเป็นไปได้อย่างไร้ขีดจำกัด E-Sports จึงไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือวัฒนธรรมใหม่ที่สร้างอาชีพ สร้างโอกาส และขับเคลื่อนเศรษฐกิจดิจิทัลได้อย่างมีนัยสำคัญ True Corporation เห็นถึงศักยภาพของ E-Sport และมุ่งสนับสนุนวงการนี้ในทุกมิติ โดยครั้งนี้ True Corporation ร่วมกับมหาวิทยาลัยขอนแก่น สนับสนุนการแข่งขัน E-Sports School Tour สองพันยี่สิบสี่ รอบ Final และพร้อมผลักดันเยาวชนไปสู่เวทีระดับประเทศ